อาวุโสเสด็จแล้ว
โอ้เร
เ
็ว
วันนี้มาแต่งตัวพี่จะหมอลำก่อนเช่นเถอะ
โอ้ยมาแล้ว
ที่พ่อเขามาสังวาสลอยดาวเหนือ
อันนี้ว่าเป็นสังวานหน่อยดาว
อันนี้
ว่าเป็นดาวเหนีย
เนี้ย
อันนี้ว่าเป็นสังวาสเนี่ย
เฮ้ยยังไงนะ
สังเวชลอยดาวตก
อย่าว่าพออย่าว่าพอ
เป็นไง
เอาอาจารย์เน่าอาจารย์เน่าครับ
อาจารย์เล่า
เดี๋ยวลองมาวิเคราะห์ว่า
ฟัง พูดเป็น
ลูกสาวมาสมัครใหม่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเห็นว่าสามสาวว่ามาแล้วสองแล้วเนี่ย
ในกระเป๋าใหญ่มาก
ปีที่แล้วศรีสะเกษองค์อิงนำทีม
อ่า
เออ
มาได้ใส่สัน
มาจากร้อยเอ็ดนี่หล่ะมาจากบ้านไหนกันลูก
มาจากบ้านอีเมงตำบลหนองบัวค่ะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้อยู่โซนนั้นเบิดสามารถเสรภูมิ
อ่ะ อยู่
บ่มวน
โพนทอง
เมื่อนั้น
บ่อีจังไหนบ้านนั่งนี่ตัว
ตำบลอีเมง
อีจังไหนอีเขาบอกให้เอาหูตรงนั่ง
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
อ๋ออ่างสระอีมึงเสียเอิ้นจังไดให้เอิ้นเอื้อย
เว้าให้สุภาพเว้าให้สุภาพเพราะนั้น
ไปว่าจังไหน
เออ
ตำบลคุ้นเมง ได้ไหมหนู
เอออีเมงอีเมง
เออเอาคนกับคนเอา
อีเมง
เออ
บ้านอยู่ใกล้ๆกับอ้ายนั่นแหละ
โอ้ยไอ้จังไหนเดี๋ยวนี้
ไอ้
โอ้ย
บ้านไหนยี่ใสบ้านไหนยี่ใส
มึงคือกล้าว่าวะ
เขา
ฮะ
ฮะ
บ้านไหนยี่ใส
บ้านอ้ายอยู่พนมไพร
อ๋อเมียอยู่หันผู้หนึ่ง
มันใส่คำเก่าอยู่
เมียมันอยู่หันผู้หนึ่ง
มือ นั้นไป
อำเภออาจสามารถ
หาน้องหักแพง ไปหาน้องหักแพงมันก็ว่าอยู่พนมไพรถืออยู่
ครับเอาเมียพนมไพร
ขันมันใหญ่ออกมาทางมหาชนะชัยเนี่ยมึงยุ่งแท้มันดอก
เอา โอ้อยู่นี่แสดงว่าผู้อยู่พนมไพรแม่นอีหลีติ
แม่นป่ะ
โอ้
เอาล่ะเอาล่ะเขาบอกคือเหมือนที่เขียดนี่ล่ะ
อีอยู่หนองคายเป็นไผ่สัน
อีแขก
เอาเหรออีอยู่ชุมแพเด้
อีหมิว
อีลูกแม่ไอ้อีนั่นพ่อแม่ออกเป็นกะลีอีนั่นน่ะ
เอาละตัว พอตายพอ
ว่า อีแขก
พยุทธครับส่ง
อีแขก
น้อง
มันเสีย
ส่งไปหรือ
เสีย
ข้อดีบ่ตก
ยังลูก
ให้เราเศร้าตื่นเต้นก่อน
ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ผู้ใดร้องแล้วบางหัน
ว่าท่านได้ร้องว่าเสียอาจารย์เนาเว้าสู่ฟัง
อันนี้เด้หน้าตาดีๆร้อง
ยัง นี่แหละยังไม่ได้ร้องสาวน้อยจากตำบลขุนเมง
บ้านตำบลคุณเมง
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
เอา FC เราจากเกาหลีมาอีกแล้ว
น้องมาใหม่
ยุคไกลกันบ่กับน้องแพง
เรา
มันคือสาวหน่อย
จากญี่ปุ่นจากญี่ปุ่น
บ่ไกลกันเคยเห็นหน้ากันเปล่า
เออจำได้จำได้
จากญี่ปุ่น
น้องจอยอยู่อัศมาศ หักแพงอยู่เส
ครับ
อันฝรั่งอยู่ไสสนะ
พลทองพลทอง
อยู่พ้นท้อง
อันนี้อยู่พนมไพร
อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ย
ฮะ
พนมไพร
อ่ะมาฟังจากพี่น้องจากอัศมาศตัดสินซอยกันได้อพี่น้องเด้อศิลปินของบอสโจที่จะรับมา ขึ้นอยู่กับคนบนฟ้า
ร้องก่อนเดียวกัน
ขึ้นอยู่กับพี่น้องทุกท่าน
ครับ
ถ้าวันนี้ น้องจอยทำร้านแตกมีโอกาสลุ่น
เออ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาซอยเด้อ
เพราะถามว่าผู้ใดมีประสิทธิภาพให้อยู่
ว่า แมน
ตลกผู้ใดเล่นดีให้อยู่
แมน
ไปกับประชุมกับทีมงานตลกแล้ว
ว่าจังไหน
ว่า
หัวหน้าผู้ใดจมหรูไล่ออกอย่างเดียว
ตา
คือว่าสั่น
แล้วมันจะไปเก็บเงินน้ำไผ่แบบเนี้ย
เอา เพื่อนเบ้าได้ตัวมีวงสองรองรับอยู่ไหม
ที่เราที่ได้อยู่ที่วงสองอ่ะนะ
มึงคิดว่าอยู่วงสองผู้ใดเหตุผู้ใดเหตุ
เฮียหน่อย เฮียหน่อยเด้อบ่เกี่ยวกับพ่อใหญ่โจเด้อ
สันติ
เอาดีๆมึงเอาดี
มาฟังเบิ้งนะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับตัดสินไม่ได้อยู่ที่พวกเรา
ๆใช่ครับ
ขันฝ่าประทัดให้1 ล้าน1 ล้านแตก
อืม
หนูเข้ารอบไปเลย
จ้า
วันนี้น้องคำแพงเข้าไปแล้วเพลงยังก็ลูกหลานคนนี้ cover ตัวแฟนว่าจังไหน
ตัวเห็นหยัง
ฟังมองท่อนยากๆจักบาทเนี่ย
เอาไม่ให้
เอาหักแพงเอาท่อนยากๆว่า
เพลงสู้ซะ
หนูต้องทำได้เพราะอุ้งอิงทำมาแล้ว
แกบอกว่าพี่ลูกมาแกบอกว่าพี่มึงอย่าไปหายานคนกูบ่บ้ายานคนน่ะ
ว่าไอ้ล่ะว่า
บอกเลยที่มันยาก เอาบอกมันยากที่สุดเลยมองกินใจยี่หลาเลยไม่ต้องประมาไม่ต้องประมาหนูสู้อยู่แล้วลูกพ่อ
ยุบยับยุบยับยุบยับ
อาจารย์ที่ปอบก็เหลียแยกกูยอง
ให้
เอามาลูกมา
เอาว่าล่ะว่า ตัวไฟมาจากไหน
ตัวแฟนว่าจังไหน จึงลอย มาได้ทุกวัน
เอาขึ้นลูกขึ้น
เอา
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ
สวดสู้จักบา
ชนะแล้วเขาชนะแล้ว เอาอีหลี
คนละพี่ครับ
มาอีละ
นะ
มาคนต่อไปมา
ไอ้น้องใจมึงคนต่อไป
คนเก่ากันนี่ล่ะ
เอาอาจารย์เล่าฟังอีหล่ะร้องเพลงยังลุงมาเนี่ยเอา
ห้อยกอดผู้หยอดด้วย
ขอฟังเต็มๆพี่น้องนะครับขอ1 ล้านวิวนะครับเข้ารอบไม่เข้ารอบเดี๋ยวอาจารย์เล่าจะเล่าสู่ฟังอีกทีนึง
ไอ้ล่ะมันได้ล้านวิวเลยแม่เป่าหัวให้
แล้วมาแต่งตัวแม่นะ
แต่ง
หัวเป่าบุญจิน
แต่งตัวเป็นตะเปาหัว
อาดนตรีมา
มาอาจารย์เต๋า19
แต่ตอนที่เก่า
19
ห้อยกอดผู้หยอดด้วย
วัน
ห้อยก่อนผู้หยอดด้วย
อาจารย์เต๋า19อะ
โอ้ยหูหลวกก็หน่อยน้อยจังเตาหน่อย
บอกว่าเคยนอนมันหลายขวดนะ
อันนี้อีลาโซฟาเด้อพี่น้อง
โซเฟีย
โซเฟีย
บอกยังขึ้นกัน
อันนี้มัน12เสร็จกันช่วงฮอดมัน18 19พอเอ้ยเจ้าที่ได้
โซเฟียมันเอิ้นยากกูเลยเอิ้นโซฟาแม่มันหล่น
สุอนาคตเขาจะไปเป็นมิตร
อันนี้ลูกฝรั่ง
เขาจะไปเป็นมิตรแกรน
อะ
นี่อนาคตเขาจะเป็นมิตรแกรนตอนนี้
ก็ว่าแล้ว
พ่อโจจะส่งเข้าประกวดฮะ
บักเตา
เตามิสโก้ปะนะ
อ่ะมาห้อยก่อนห้อยก่อนมา
เด็กคนนี้มีอนาคตไปไกล อันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ น้องจอยชมัยพรค่ะ ลมพัดพัดกองและตำโคลงผู้นานผู้รี ดังมาวี วีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มยุยย้อยวอนปู่นาคนำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ ขึ้นมา เสียงกะเว้าเว้าวอนใจหำพรปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะสั่งหา มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพ่อข้างหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจเป็นกูลองหินคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยังหาส่งไอ้แนมได้ก็บ่เห็น เนื้อกะเส้นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลินลง คิดโหดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงลืมดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลมเตาย้อนผู้บ่าวเขมราใจ ดำ อายพอจำได้บ่สัญญา นั้นน้องมาพบเราหนึ่งปี อายเอ๋ยสร้างมามีสีลีสายลมวีวีน้องพี่ยังเฝ้ารอ ขออยากต่อยเอินหงเอินหาว่าสาบ่เน้นการแก่นแก่นหูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางน้องฟังให้ตองดังมาอ้อยอ้อยมาละว่าอ้อยอ้อยใจบอยละแม่แม่ตีทองลงตองดวงใจ อยู่ไหนน้องรองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนทางภูเขาเรารามแก้มบ่ได้ขึ้นมาได้ทอน มากอดหอมแก้มอ่อนอ่อนมากอดหอมแก้มอ่อนอ่อนให้น้องอ่อนสอนอายเคยดอก สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามตามทุ่งนามาในเราดัง เสียงเงินฟังน้ำลงเยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่ดอน้องมารอพี่ชายคนเก่าทักน้องเอาอย่าให้เพ่บังให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิม ที่เมืองเดิม
จะเล่าให้ฟัง
น้องจอยสาวน้อยจากตำบล สาวน้อยจากตำบลอีเม่ง
อาจารย์เน่ามีความคิดเห็นว่ายังไงครับอาจารย์เน่าโอทีชัด
อาจารย์เน่าปรากฏว่าสเปคเหลือเกิน
พ่อพูดให้มันได้ใจความหน่อยคำว่าสเปค
ยังไม่ระบยังไม่ให้รายละเอียด
อาจารย์เน่าเนี่ยเขาจะต้องขึ้นมาแบบนี้ จะเล่าให้ฟัง
เอาอันนั้นมันตายไปแล้ว
เอาวิจารณ์
วิจารณ์รายละเอียด
อันนี้คือ
อาจารย์เน่าขอให้รายละเอียดว่า
จ้อยพอ
เด็กคนนี้
ก็เป็นเด็ก
หน้าตาใช้ได้
ไปเบิ่งอย่างไหน
เสียงแม่เสียงแม่เอา
จังหวะในการร้องที่เราไปเกี่ยวกับ
ไอ้ส่วนประกอบของมันไง มึงจะไปเถียงเหรอ เดี๋ยวอาจารย์เน่าเด้อเดี๋ยวกูสูนเนี่ย ถ้าพ่อโจไม่รับพ่อจะรับเอง
อีหลีขันอีหลีขัน
เลย
แต่ว่า
พูด
ขัน
ไม่เก่งขอให้
ป่าพา
ผ่าหัว
เอาอีหลีได้พี่น้อง คันพ่อแหลมเว้าหรือแมนหรือเด้เนาะแล้วแล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไง
หูเทวดา
สอบถามสาวน้อยคนนี้แล้วเป็นลูกกำพร้า พออยู่เทิงฟ้าก็เลยยีหลาว่อนพออยู่เทิงฟ้าเด้อดนจิตดนใจพี่น้องทั่วโลก
ที่หลังผมไม่พอที่ลูก
อีปอบอันนี้ลูกกู
โอ้ย
ลูกกู
เฮ้ย ไม่ใช่นุ้ยฝนมีดแล้ว
กล้องกำลังไลฟ์สดได้ผ่าน
เป็นลูกกับมีด
แหลม
เออ
แหลมพี่ นี่ล่ะเอารถเอาพ่อแหลมเป็นพอแล้วอยู่น้ำเขาอีกว่าจะปีดอกลา
ที่หาแดกแม่
อ้าวจริงๆนะครับเพราะนั้นฝากพี่น้องซอยโดนใจ เออ ขอให้ร้านแตก เออถ้าร้านแตกมีโอกาส
ครับ
ที่สิเข้ามาแมนเสียงใช้ได้ในการน้องกับประมาณนี้นิดหน่อยเนาะขอให้หนูโชคดีน้องจอยนะครับ จากเด็กจังหวัดอำเภออาจสามารถ และคนที่ทำไลฟ์ร้านแตกคนแรกที่เข้าสู่วงการใช่ล่ะ
นี่
ใช่ล่ะ
ใส่ใส่ล่ะ
ใช่
เอามายืนเทียบกันเบิ่งดูสู
วงหนึ่งมันคือยืนอยู่ทั้งนี้แสดงผู้ซาทรงไห้ยังดีแสดงอ่ะไปชุดหนูโชคดีนะลูกเนาะเออขอบคุณค่ะนี่คนที่ทำร้านแตกคนแรกคือคนนี้ ไปยังเอ๊ะคนนี้นี่
ไม่แต่ไม่
ถูกว่าไม่เจ้าพญานาคอาจารย์แรกไปละ
อ่ะพ่อโจท่านจะฟัง